สวัสดีนักเรียนต่อไปเป็นสถิติตอนที่ 43 การบันทึกวิดีโอต่อจากคราวที่แล้วจะเรียนหัวข้อต่อไป เอกสารใช้เอกสารอันเดิมเนาะ เอกสารอันเดิม หัวข้อเรื่องเปิดไปในหน้าที่ 16 ข้างล่าง หัวข้อ ที่ 3.2.3 เรื่องการคาดคะเนทางคณิตศาสตร์ Mathematics Expectation การคาดคะเนทางคณิตศาสตร์หมายถึง ค่าเฉลี่ยหรือค่าคาดคะเนนั้นหรือค่าคาดหมาย expect value ของตัวแปรสุ่มสามารถหาได้โดยการคูณแต่ละค่าของตัวแปรสุ่มด้วยความน่าจะเป็น คือเอาความค่าความน่าจะเป็น มาคูณกับค่าของตัวแปรสุ่ม แล้วหาผลรวมทั้งหมดเข้าด้วยกัน นะ จะใช้ได้กรณีที่ว่าเป็นตัวแปรสุ่มแบบไม่ต่อเนื่องเท่านั้น สูตรก็จะมี mu x เท่ากับ sigma x คูณกับ t x เท่ากับ xi สูตรเป็นดังนี้เนาะ n แทนจำนวน เป็นแทนจำนวนที่เป็นไปได้ทั้งหมดของ x x แต่ละตัว x ย่อยแต่ละตัวเป็นไปได้ตัวแปรทั้งหมด x mu x เท่ากับอันนี้แทนค่าความคาดหมาย เซต เมื่อเซตของที่เป็นไปได้ทั้งหมดของตัวแปรสุ่ม x เป็นเซตอนันต์ ประโยชน์ก็คือ ประโยชน์ในการที่จะหานั้นมีประโยชน์อยู่ 2-3 ข้อ 1. อธิบายค่าเฉลี่ยของตัวแปรสุ่ม อธิบายค่าเฉลี่ย 2. อธิบายการ เล่นเกม การทดลงทุน การพนันว่ายุติธรรมหรือไม่ควรจะเล่นไม่เล่นกำไรหรือขาดทุนอย่างนี้เป็นต้น นะต่อไปก็เป็นตัวอย่าง ที่หนึ่ง อย่างที่หนึ่ง อธิบาย <coughs> ร้านค้าร้านแห่งหนึ่งได้จัดเกมหยิบลูกบอลขึ้น เป็นเกมเนาะเกมบอลขึ้น ในเกมนี้ผู้เล่นจะต้องจ่ายเงิน15 บาท เพื่อซื้อบัตรเข้ามาเล่น หยิบลูกบอลจำนวน1ลูกออกมาจากกล่องบรรจุลูกบอลมีลูกบอลสีดำ4ลูกสีขาว3ลูกนึกจำไว้นะ ดำดำดำ4ขาว3ทั้งหมดมี7ลูก ดำ4ขาว3โดยทางร้านจะมอบเงินให้20 บาท ถ้าสุ่มหยิบออกมาได้สีดำจะได้เงิน20 บาท และมอบให้10 บาท เมื่อผู้เล่นหยิบลูกบอลได้สีขาว แต่อย่าลืมว่าเขาจ่ายเงินทุกครั้งต้องจ่ายไป15 บาทแล้ว ลงทุน15 บาท นะถ้าได้20 บาทก็ถือว่ากำไร5 บาท แต่ถ้าได้แค่10 บาทแสดงว่าขาดทุนใช่ไหมขาดทุน กติกานี้ได้ประโยชน์มากกว่ากันระหว่าง ร้านค้ากับผู้เล่นเกมนะ วิธีทำให้ x เป็นตัวแปรสุ่ม ที่คนเล่นจะได้ x เป็นตัวแปรสุ่มที่คนเล่นจะได้ คือจำนวนเงินนะเนาะ กำไรหรือขาดทุนในการหยิบบอลแต่ละครั้งนะ บอลเนี่ยจะมีลูกสีดำ4สีขาว3เพราะนั้น NS ของมันก็คือ7 จำนวนสมาชิก sample space ก็7ลูกนะ ns เท่ากับ7 <coughs> xx ก็คืออย่างเงี้ยจ่ายเงินไป15บาทซื้อบัตรก็ลบติดลบ15ถ้าหากว่า x บวก20บาทคือหยิบลูกบอลสีดำนะเพราะฉะนั้นลบ15บวก20ก็คือจะได้เงิน กำไร5บาทก็เมื่อความน่าจะเป็นเมื่อ x เท่ากับ5 x เท่ากับ5ในกรณีไหนกรณีใดที่หยิบลูกบอลสีอะไร สีดำเมื่อหยิบลูกบอลสีดำก็แสดงว่าความน่าจะเป็น ทั้งหมดมี7ลูกมีดำ4ลูกก็คือความน่าจะเป็นก็4ส่วน7นี่ความน่าจะเป็นตรงนี้คู่กับมัน ถ้าหยิบลูกบอลสีขาวล่ะ บอลสีขาวคือลงทุนซื้อบัตรเหมือนกันครั้งที่2หยิบลูกบอลสีขาว ซื้อบัตรลบ15บาทจ่ายตังเข้าไปต้องเป็นลบ แล้วได้เงินถ้าหยิบลูกบอลสีขาวนะ1ลูกเนี่ย ก็จะได้เงินเพียงแค่10บาทเพราะฉะนั้นหากกบลบหนี้ก็คือขาดทุนติดลบ5บาท ติดลบ5บาทเมื่อ p ความน่าจะเป็น px เท่ากับลบ5เท่ากับลูกบอลสีขาวสีขาวมี7ลูก มี3ลูก3ใน7ความน่าจะเป็นก็คือ3ส่วน7ตรงนี้ นะ3ส่วน7เพราะฉะนั้นอันแรก4ส่วน7อันที่2 3ส่วน7ความคาดหมายคือ mx mu x เท่ากับ x แต่ตัวคูณด้วย x ก็5คูณด้วยความน่าจะเป็นของตัวนี้ใช่ไหม4ส่วน7บวก เอามาบวกกันใช่ไหม ตัวสีขาว ก็คือ ตัวนี้ x คูณด้วยความน่าจะเป็นของตัวนี้คือ3ส่วน7ออกมาได้20ส่วน7ลบ15ส่วน7ได้5ส่วน7ก็คือ 0.71 ผู้เล่นก็จะได้ประโยชน์อยู่เล็กน้อย 0.71 แค่นี้เวลาทำ นะ อันนี้เป็นตัวอย่างที่1ไม่ต้องคิดหน่อยว่ามันกำไรหรือมันขาดทุน นะต่อไปตัวอย่างที่2ให้นักเรียนไปอ่านโจทย์และทำเองต่อไปครูจะอธิบาย ตัวอย่างที่3ที่3ต่อเลยเนาะ ตัวอย่างที่3ดูโจทย์ <coughs> ว่าในการเลือกกรรมการ3คนกรรมการ3คนอย่างสุ่มเลือกอย่างสุ่มคือไม่เจาะจง จากผู้สมัครทั้งหมด7คนกรรมการชุดนี้ใช้3คนนะ โดยมีนักเคมี4คนอย่าลืมเคมี4คนแล้วก็นักชีวะ3คน4กับ3ทั้งหมด7จงหาความคาดคะเนของจำนวนนักเคมีที่ได้รับเลือกเป็นกรรมการ คาดคะเนของนักเคมีที่รับเลือกเป็นจำนวนนักเคมีเพราะนั้นเน้นตรงนักเคมีใช่ไหม เพราะนั้น NS IS ก่อนก็คือทั้งหมด7คนเลือกเป็นกรรมการ3คนก็7เลือก3 7 4 3 7เลือก3 7 factorial ส่วน7ลบ3เหลือ4 fac คูณกับ r ก็คือ r factorial 3 fac คูณกระจายออกมาตัดทอนตามลำดับ7 6 5 4 4 factorial ส่วน4 fac 3 2เป็น3 2เป็น6ออกมาได้7ได้ ns เท่ากับ35เพราะนั้นจำนวนที่เป็นไปได้ทั้งหมดก็คือ35กรณี x ตัวแปรสุ่มจะทำให้ได้นักเคมี นะ กรณีแยกนักเคมีก็จะนั่นต้องคิดว่านักเคมี นะต้องการกรรมการ3คนคือ0 x เป็น0คือไม่ได้นักเคมีเลย x เป็น1ได้นักเคมี1คน x เป็น2ได้นักเคมี2คนหรือ x เป็น3ได้นักเคมี3คนจะมีกรณีอยู่ทั้งหมด4กรณีเพราะนั้นเราก็หาทีละกรณีไปถ้า x เป็น0 px เท่ากับ0ใช่ไหม px เท่ากับ0เท่ากับ0คือไม่ x เท่ากับ0คือไม่มีนักเคมีเลยเพราะนั้นนักเคมี4คนเนี่ย นักเคมี4คนใช่ไหม4คนเลือกมา0คนคือไม่เลือกไม่ได้เลย4 4 0คูณที่เหลือก็จะเป็น นักชีวะ3คนต่อนักชีวะทั้ง3คน ก็4 4 0คูณ3เลือก3 4 4 0เท่ากับ เพราะนั้นก็คือเลือก4เลือกมา0แต่ละวิธีคูณด้วย เหลือ นักชีวะ3เลือกมา3เนาะ3เลือกมา3ส่วนความน่าจะเป็นก็ต้องส่วน ns ns คือ35ตรงนี้คือค่าของ ns นะ จำนวนสมาชิกใน sample space 35ก็เท่ากับ4เลือก0คูณ3เลือก3คูณ35มีของ4อย่าง0คือไม่เลือกเลยก็คือเท่ากับ1วิธีวิธีที่ไม่เลือกเลย3เลือก3คือมีของ3อย่างเลือกมาครั้งละ3ก็เลือกทั้งหมดเลยเลือกทั้งหมดก็เลือกได้1วิธี ก็1คูณ1ก็ ตกลงความน่าจะเป็น1ส่วน35เก็บไว้ก่อน x เป็น0นะ p x 0นี่3 1 35ต่อไปถ้า x เท่ากับ1 x เท่ากับ1 p x เท่ากับ1ก็คือ นึกถึงความเป็นจริง อย่าลืมนักเคมี4คน นะนี่ต้องจำให้ได้ว่านักเคมีมีอยู่4คน เลือกจากนักชีวะ อีก3คน เคมี1ก็คือ4เลือก1 4เลือก1คูณ 4ทั้ง14คนเลือกมา1คนแต่ละวิธี ก็เหลือชีวะ3คนเลือกมาแค่2เพราะว่ากรรมการต้องการ1คนกับ2คนรวมกันเป็น3คน แค่นี้ต้องยืนยันกันนะตรงนี้1บวก2เป็น3เท่ากับ4 4 4เลือก1ก็คือ4วิธีคูณด้วย 3แฟกส่วน1แฟก2แฟกจ่ายออกมาตัดทอนออกมาปุ๊บได้12ส่วน35เก็บไว้ก่อนเมื่อ x เป็น1ต่อไปถ้า x เป็น2ก็ทำแบบเดียวกัน นะครูอธิบายละเอียดนะเพราะว่าจะอธิบายตัวอย่าง px เท่ากับ2ก็หมายความว่ามีนักเคมี2คนนักเคมีมี4คนเลือกมา2คนแต่ละวิธีเลือก นัก คนหนึ่งนักชีวะ3คนเลือกแค่1เพราะว่าต้องการ2กับ1รวมเป็น3คน ตกลง4นักเคมี4คนเลือก2คน4เลือก2คูณ ชีวะอีก1คนก็คือ3เลือก1 4แฟกส่วน2แฟก2แฟกคูณด้วย3ตัดทอนกันไป ก็ได้ออกมาใช่ไหม4แฟกส่วน2แฟก2แฟกคูณ3มาได้ ตัดอันนี้4คูณ3คูณ2ตัดไปก็ได้เป็น6 6 6คูณ35คำตอบคือ18ส่วน35น่าจะเป็นที่ได้ต่อไปถ้า x เป็น3ทำแบบเดียวกัน x เป็น3เขียนไปแบบนี้เนาะ ก็ นักเคมี4คนเลือก3คน4เลือก3เลย ที่ว่า3เลือก3ต่อไปนักชีวะไม่เลือกเลยก็คือ3เลือก0 4เลือก3คือ4แฟกส่วน4เลือก3 1แฟกคูณด้วย3แฟก 4นักชีวะแมวเลยก็3เลือก0 1วิธีคือวิธีที่ไม่เลือกเลย ก็ได้ออกมาเป็นคำตอบได้4ส่วน35ตกลงสรุปตรงนี้เป็นค่าของความน่าจะเป็นที่วงไว้เนี่ยค่าของความน่าจะเป็น สำหรับค่าที่เป็น ค่าเจ้าสาวค่าตัว อยู่ทางตรงนี้นะ เพราะฉะนั้นค่าคาดหวัง m ค่ามาก3ซิกมา x นะคูณกับ px สุดท้าย ค่าคาดคะเน นะ x เท่ากับ3ทำแบบเดียวกันเลยนะต่อไปค่าคาดคะเนเข้าสูตร mx เท่ากับซิกมา x คูณกับ px นะซิกมา x คูณ px จำง่ายๆ i ก็ใส่ทีหลัง นะ i เท่ากับ1ถึง n ใส่ทีหลัง เนี่ยซิกมา x คูณกับ p x ไปเลย นะคะแนนของตัวค่าของตัวมันเองคูณกับความน่าจะเป็น อ้าวx เป็น0นะ x เป็น0 1 2 3ก็จับคู่0คูณความน่าจะเป็น0คูณ1ส่วน35 1คูณ12ส่วน35บวกใช่ไหมบวกด้วย2คูณ18ส่วน35บวก3บวกด้วย3คูณด้วย4ส่วน35นี่เองนี่เป็นผลบวกคือซิกมา ตรงนี้คือเป็นการผลบวกก็บวกบวกบวกกันคูณผลบวกที่ได้ คำตอบออกมาเท่านี้กับเท่านี้ตามลำดับ35 3บวก35 12ส่วน35บวกกันไปแล้ว60ส่วน35ตัดทอน12ส่วน7เท่ากับ 1.71 ตอบโจทย์ได้เลยเนาะ1ส่วน7ก็ตัดแค่นี้ ก็ให้นักเรียนไปทำ ตัวอย่างที่2นะ แล้วก็ ตัวอย่างที่3อย่างที่5ตรงที่4อย่างที่5อย่าง4อย่าง5ก็ไปทำอย่าง2 4 5 เดี๋ยวจะอธิบาย ต่อไปหน่อย